สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เฟิร์นกับรายการ Smart Money นะคะพาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่อีกแล้วค่ะ และความพิเศษของวันนี้นะคะก็คือเราไม่ได้ชวนคุณผู้ชมมาคุยเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะแต่ว่าจะพามาดูนะคะสำหรับหนังเรื่องโปรดแล้วก็หนังสือเล่มโปรดของกูรูการเงินท่านหนึ่งที่พอเอ่ยชื่อแล้วทุกคนรู้จักกันดีนั่นก็คือดรสมจินต์ ศรไพศาลกรรมการผู้จัดการบลจ.ทหารไทยและนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์น
ขอบคุณอาจารย์นะคะวันนี้มาคุยกันอีกหนึ่งครั้งเกี่ยวกับเรื่องของหนังแล้วก็หนังสือเล่มโปรดแบบสบายๆบ้างนะคะ
ครับ
อาจารย์เป็นคนชอบดูหนังหรือเปล่าอะคะ
ชอบมาก
เพราะอะไรคะ
หนังมันทำให้เราเราเราบันเทิง
อืม
บางครั้งเราสามารถที่จะจินตนาการแล้วก็จมไปกับหนังได้ใช่ไหมครับถ้าหากว่าเป็นหนังดีๆที่มัน
อืม
รู้สึกใกล้เคียงกับชีวิตเราสามารถที่จะลุ้นไปกับชีวิตของตัวเอกในการดำเนินเรื่อง
ค่ะ
แน่นอนบันเทิงก็เป็นอย่างแรกที่เราอยากได้ อย่างที่สองก็คือการเรียนรู้นะครับว่าถ้าหนังดีๆหลายๆเรื่องเนี่ยมันทำให้เราเติบโตได้
อืม ค่ะ
มันสะท้อนความคิดต่างๆให้เราได้เพราะว่า อย่างที่พวกเราเรียนรู้กันแม้กระทั่งผู้บริหารเนี่ยการสอนงานการจูงใจโดยการเล่าเรื่องเนี่ยก็เป็นเทคนิคที่สำคัญเพราะฉะนั้นหนังเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งเราเรียนรู้ได้ประการที่สามอาจจะสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
การดูหนังร่วมกันกับครอบครัวเป็นกิจกรรมที่มัน นำความสุขมาให้ ก่อนจะไปดูเราก็ลุ้นกันอย่างที่ผ่านมาก็ ปลายปีที่ผ่านมานะฮะหนังเรื่อง Hobbit ซึ่งลูกๆเขาตามมาตั้งนานแล้วเขาก็อยากไปดูมากก่อนไปดูเราก็ลุ้นกันนะเมื่อไหร่จะมานะครับแล้วก็นัดหมายเวลากันพอได้ไปดูเสร็จแล้วเราเลิกออกมาเราก็มาบอกว่าใครชอบฉากไหนฉากืไหนเรียนรู้อะไรอันนี้มันเป็นกิจกรรมครอบครัวที่สนุกมากที่สุดกิจกรรมหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ อ่าฮะ แชร์กัน อ ม ค่ะ
ครับนั่นก็ทำให้เราชอบดูหนัง
แต่จริงๆมีกิจกรรมหนึ่งอันนี้นอกเหนือจากเรื่องหนังคือกีฬาเบตอง
อ่าใช
ใช่น่ารักมากเลยค่ะอาจารย์ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเป็นกิจกรรมครอบครัวด้วยทำไมถึงกลายมาเป็นกีฬาประจำครอบครัวได้คะ
่ อ่าใช่ครับ เออมันเริ่มต้นจากลูกแจ๊บเนี่ยครับลูกแจ๊บลูกสาวคนโตของพี่เนี่ยเขาอ่าเรียนที่สาธิตแล้วเขาก็ไปเล่นเปตอง
ค่ะ อ่าฮะ
อืมไปแข่งกีฬาเปตองอ่าพอแจ๊บแข่งไปเสร็จน้องเขาไปดูก็ไปแข่งบ้างลูกจ๊อบอ่าลูกจ๊อบตอนหลังก็มาเป็นนักกีฬาเป็นประธานชมรมด้วย
อยากเล่นมั่ง อ๋อแข่งด้วย
แล้วก็แต่ตอนนี้สองคนนี้ก็เข้ามหาวิทยาลัยไปแล้ว
ค่ะ
นะครับลูกฟัจจี้ยังอยู่ที่สาธิตจุฬาก็ตอนนี้กลายมาเป็นนักกีฬาเปตองอีกเหมือนกัน
ก็เลยมีพื้นที่เล่นเปตองที่บ้านเลย
นะครับ ก็เลยเราก็คิดว่าอีกอย่างหนึ่งคือข้างบ้านเรามีที่จริงๆมันไม่ใหญ่นะ
ค่ะ
เมื่อก่อนมันมีบ่อน้ำเล็กๆโหแต่ไม่น่าเชื่อบ่อน้ำสองตารางเมตรดูแลยากจริงๆนะครับเดี๋ยวยุงเดี๋ยวลูกออสนะครับสุดท้ายเราก็ฝังเลยแล้วก็เกลี่ยทำเป็นเอากรวดมาโรยแล้วก็ทำเป็นสนามเปตองให้ลูกซ้อมดีกว่า
ดูแลยาก <laughs> ค่ะ อือฮะ อ่า
แล้วก็ก็เข้าใจว่ากีฬาเปตองเนี่ยเป็นกีฬาที่เด็กผู้ใหญ่และผู้สูงวัยเนี่ยเล่นได้ทั้งหม้ดเลยเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเออเนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมของครอบครัวที่ดี
เล่นได ค่ะ อือฮึ
นะครับก็เลยทำเป็นสนามเปตองขึ้นมาแล้วก็เล่นกัน
เล่นมาจนทุกวันนี้เลยด้วยใช่ไหมคะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังเล่นกันอยู่ครับ
ค่ะกลับมาที่เรื่องหนังค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นพอเวลาชอบดูหนังมากๆนะคะแล้วก็มีหนังหลายเรื่องที่ผ่านสายตาผ่านความคิดผ่านโสตประสาทเราเนี่ย
สนุกสนาน ครับ อืม อืม อืม
ก็ต้องมีหนังในดวงใจด้วยเหมือนกัน
อืมเรื่องที่ผมชอบที่สุดแล้วก็ ประทับใจในระยะหลังคือเรื่อง Courageous Courageous เนี่ยเป็นเรื่องราวของตำรวจสี่คน
เกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์ อือฮึ
นะครับตำรวจสี่คนเนี้ย มีความเป็นพ่อทั้งหมดเลยนะครับแต่ละคนก็มีสถานะที่แตกต่างกันคนหนึ่งก็แบบเป็นพ่อที่ดีดูแลลูกอยู่แล้วอีกคนหนึ่งเป็นพ่อที่พอใช้ได้
อืม
อีกคนหนึ่งไป มีแฟนตั้งแต่สมัยเรียนแล้วพอแฟนท้องขอให้แฟนไปทำแท้งแต่เขาไม่
อื ม
ไม่ยอมทำแล้วก็แยกกัน
แล้วก็ปล่อยแฟนกับลูกไว้
ก็ปล่อยแฟนอยู่กับลูกไปแต่ว่า sorry เนี่ยอยากจะพูดอย่างนี้ครับอยากจะลองขออนุญาตเล่าเรื่องตอนเปิดให้นิดนึงนะครับจะพยายามไม่ไม่ทำให้เสียอรรถรสถ้าท่านจะไปดูนะครับแต่ผมจะพยายามอย่างเต็มที่
ได้เลยค่ะ อ่าฮะ
ฉากเปิดเนี่ยสนุกมาก
เป็นยังไงคะ
คือมันมีชายผิวดำคนหนึ่งก็รูปร่างสูงใหญ่นะครับ ไปเติมน้ำมัน เสร็จแล้วเนี่ยพอไปสตาร์ทรถแล้วปรากฏว่ากระจกมันเลอะ
อือฮึ
ก็เลยก้าวลงมาจากรถจะไปหาที่มาทำความสะอาดกระจกพอเดินห่างออกไปจากรถปรากฏว่ามีคนมา ขโมยรถ
อืม
แล้วก็ขับออกไปโอ้โหเขารีบวิ่งกระโดดเกาะหน้าต่างนะครับ
กลัวรถหาย
อ่ากลัวรถหายแล้วก็รถก็วิ่งออกไปตัวเขาขาเขาก็ลากไปกับพื้นรถนะครับ
ค่ะ
เราก็แปลกใจเฮ้ยทำไมโอ้โห เก่งอย่างนี้แล้วก็หวงรถขนาดนี้นะครับขับไปเนี่ยก็แย่งพวงมาลัยกันจนในที่สุดเนี่ยรถก็ตกลงข้างทาง นะครับแล้วก็ชนกับต้นไม้ตัวคนที่เกาะรถเนี่ยก็กลิ้งลงไปกับพื้นกลิ้งลงไปเสร็จก็ตะกาย
ค่ะ
พยายามจะไปที่รถพลเมืองดีเดินเข้ามา
ค่ะ
ก็บอกว่า don't worry about the car
อือฮึ
อย่าไปกังวลเรื่องรถเลย
อย่าไปยึดติดกับรถมาก
อ่าเขาก็บอกว่าเฮ้ยเขาไม่ได้เป็นห่วงรถเลยอ่ะแล้วพอเขาเปิดประตูออกมาเราก็ได้ยินเสียงเด็กร้องขึ้นมาแอ
<laughs> ค่ะ
เราถึงได้รู้ว่าโอ้มีเด็กทารกคนหนึ่งถูกรัดไว้กับที่นั่ง
ค่ะก็คือลูกของเขา
ก็คือลูกของเขา เพราะฉะนั้น ภาพเปิดนี้เนี่ยมันเป็นภาพเปิดของ
สะเทือนใจเหมือนกันนะ
ใช่ ที่ทำให้เราเห็นว่าพ่อคนหนึ่งเนี่ย เวลาที่เหตุการณ์พิเศษอย่างนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยเขาจะ ไม่ทันได้คิดเรื่องอะไรอะแต่สิ่งที่เขาปรารถนาที่สุดก็คือเขาจะต้องดูแลลูกของเขาให้ได้
คือสัญชาตญาณของความเป็นพ่ออย่างแท้จริง
ใช่ ใช่และในฉากอย่างนี้เนี่ยครับเราจะรู้สึกเลยว่าเออเนี่ยพ่อเป็นพระเอก
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่เองมีประสบการณ์ส่วนตัวอายเหมือนกันแต่จะขอแชร์ให้ฟัง
ค่ะเป็นคุณพ่อลูกสาม
นะครับ อ่าใช่เมื่อ สักสิบ เจ็ดสิบแปดปีที่แล้วเนี่ย ผมกับภรรยาก็ไปหาซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
<laughs> ค่ะ
ก็ดูลูกไปดูของไป
ค่ะ
ปรากฏว่าพอภรรยากลับมาเขาบอกลูกอยู่ไหนตอนนั้นถึงตกใจตายละมองขึ้นมาลูกไม่อยู่
ลูกหายไป อ๋อ
เราก็กลัวตายแล้วลูกเราโดนขโมยในห้างหรือเปล่า
ค่ะ
มองขึ้นมาก็ไม่เจอมองไปซ้ายไปขวาไม่เจอ เริ่มตะโกน ผมตะโกนเลยนะครับตะโกนดังลั่นเลยดังให้มันกระจายคนโตเนี่ยครับ
อืม คนไหนคะคนโต อืม
ตอนนั้นน่าจะสักสองสามขวบอะตะโกนเพื่อให้เขาได้ยินให้ได้
เสียงของคุณพ่อ
นะครับเชื่อไหมว่าตรงนั้นน่ะน่าจะเป็นแค่หนึ่งหรือสองนาทีอะแต่มันรู้สึกนานมากเลยเราคิดไปต่างๆนานากลัวว่าเราจะเสียลูก
อืม ค่ะ
นะครับและในที่สุด พอตอนหลังก็ได้ลูกกลับมาก็ดีใจเข้าไปกอดเขานะครับเขายังไม่รู้ว่าเขาหายอะแต่สนมากเลย
ค่ะ <laughs> เขาเหมือนเดินเล่นไป
เออแต่ประเด็นคืออะไรประเด็นก็คือว่า
อือฮึ
ในนาทีที่เรารู้สึกว่าเราจะสูญเสียลูกเนี่ย พ่อก็จะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่ได้คำนึงถึงในกรณีในหนังชีวิตหรือว่าในกรณีของผมเองเนี่ยหน้าตา
ค่ะ อืม
ว่าจะเป็นอย่างไร เพื่อที่จะรักษาชีวิตลูกให้ได้ ในลักษณะอย่างนี้เราจะเห็นได้ว่าเออคำว่าพระเอกตัวจริงหรือฮีโร่นะครับ
ค่ะ
มันมันเกิดขึ้นได้อะในในชีวิตของพ่อถ้าหากว่ากำลังจะสูญเสียลูก
ชีวิตจริง อืม
แต่ในความเป็นจริงเนี่ยในทุกๆวันเราก็อยู่ในสนามรบบางอย่าง ที่ลูกของเราถ้าหากว่าเราไม่ใส่ใจเขา บางครั้งเวลาเราเจอลูกแล้วบอกเขาเล่นเกมเนี่ยแล้วบอก เล่นแต่เกมไม่เห็นทำอะไรอย่างอื่นคำถามคือแล้วเราเคย ชวนเขาทำอะไรบ้างไหมเคยหาหนังสือดีๆหรือว่าทำกิจกรรมดีๆกับลูกหรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าเราปล่อยให้เขาเป็นไปตามยถากรรมแต่เขาเองต้องเป็นคนหาสิ่งที่ดีมาทำ บางครั้งลูกอาจกำลังตัดสินใจว่าเอ๊ะเขาจะเลือกคบกับคนคนนี้ดีไหม
อือฮึ
เราอยู่กับเขาเพื่อที่จะคุยหรือเปล่าบางครั้งเราเคยสังเกตไหมว่าลูกมีบางช่วงเหมือนกันที่ดูเหมือนเขาไม่ค่อยมีความสุขเขาเปลี่ยนแปลงไปถ้าในเวลาอย่างนั้นเนี่ยเรา ไม่ได้มองแล้วมันผ่านไปเนี่ยเขาอาจจะต้องกำลังตัดสินใจอะไรที่ไม่ถูกก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ เราจะเป็นพ่อที่ดีได้นั้นเนี่ย ผมคิดว่าต้องมีความตั้งใจ
ค่ะ
แล้วก็ในหนังเรื่องนี้เขาก็ชี้ให้เห็นเขายกสถิติอันหนึ่งที่น่าสนใจมากผมจำตัวเลขไม่ค่อยได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าใน หมู่ของเด็กที่หนีออกจากบ้านเด็กที่ไปเข้าแก๊งเด็กที่ติดยาเด็กที่ทำร้ายคน
ค่ะ
เด็กที่อยู่ตามสถานพินิจต่างๆเนี่ยมีหนึ่งปัจจัยร่วม ที่สำคัญมาก
คืออะไรคะ
คือเด็กเหล่านั้น ขาดพ่อเป็นคนดูแล
อืม
เพราะว่าในสังคมโดยเฉพาะยิ่งในอเมริกาเนี่ย
ค่ะ
การหย่าร้างเนี่ยดูกลายเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเด็กจำนวนมากเติบโตขึ้นมาโดยมีแม่เป็นคนเลี้ยงขึ้นมาถ่ายเดียว
ปกติ ค่ะ
และทำให้เด็กเขาไม่มี role model ที่จะติดตามหรือจริงๆกระทั่งสังคมไทยทุกวันนี้เนี่ย แม้ว่าแน่นอนบางครอบครัวก็อาจจะมีการแยกกันแต่ในบางครอบครัวแม้จะอยู่ร่วมกันแต่อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับเขาอย่างเต็มที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไปทำงานให้เขาอย่างเต็มที่เพื่อประสบความสำเร็จและได้เงินทองเขาจะได้เรียนหนังสือสูงๆแต่เราไม่มีเวลาดูแลเขาเลยอันนี้ก็เป็นสงครามที่สำคัญเหมือนกัน
ค่ะ
ดังนั้นเองสตอรี่เรื่องนี้เนี่ยเขาจึงชี้ว่าถ้าหากว่าเด็กขาดพ่อหรือขาดคนที่จะ ชี้นำหรือเป็นแบบอย่างแล้วเนี่ยเขามีโอกาสที่จะสูญเสียมาก
อืมฮึ
และในที่สุดเนี่ยครับ มันก็มีเรื่องราวสำคัญเข้ามาในชีวิตที่ พ่อคนหนึ่งสูญเสียลูกไปคนหนึ่งและทำให้เขารู้แล้วว่าเขาเองเนี่ยอยากจะทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกคนที่เหลืออยู่
ค่ะ
แล้วเขารู้สึกแล้วว่า ขณะนี้เขารู้สึกไม่พอใจกับการเป็นพ่อที่ดีพอสมควร
อืมดีพอสมควรไม่เพียงพอต่อไป
ดีพอสมควรนั่นเพียงพอ good enough is not enough นะครับเพราะฉะนั้นเขาอยากจะเป็นพ่อที่ดีจริงๆ
อือฮึ
พ่อที่ ดีในลักษณะที่พระเจ้าอยากให้เขาดีเพราะว่าเขาเริ่มมองแล้วว่า หน้าที่แห่งความเป็นพ่อเนี่ยเป็นหน้าที่ที่มีเกียรติสูงมากเป็นหน้าที่ที่สำคัญที่เราจะทำให้เด็กคนหนึ่งสองคนเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ภาคภูมิใจในตัวเองเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่ดีของสังคมเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่พร้อมที่จะให้
ค่ะ อือฮึ
เขาอยากจะเป็นพ่อที่ดีอย่างนั้น
อืม
ดังนั้นเองในที่สุดแล้วเขาก็เลยตั้งใจว่าเอาละเขาจะศึกษาวิธีของการเป็นพ่อที่ดีพ่อที่ดีคุณจะมีลักษณะอย่างไรแล้วเขาอยากจะ สาบาน นะครับก็คือตั้งปณิธานกับพระเจ้าว่าต่อไปนี้เขาจะเป็นพ่อที่ดีโดยที่เขาจะทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ที่สำคัญก็คือว่าการเป็นพ่อที่ดีนั้นเนี่ยเรามีการ
ค่ะ
provision นะครับหมายความว่าการที่เราจะให้ของที่ดีๆกับลูกให้เขามีเงินให้มีอาหารมีทุนเรียนหนังสือแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาอยากจะไปไกลกว่านั้น
ค่ะ
คือเขาอยากจะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณให้กับลูกๆด้วย
อื ม
การสอนเรื่องคุณธรรมจริงๆแล้วผมเชื่อว่ามันต้องมาจากที่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะครับว่าเพราะว่าที่โรงเรียนนั้นหลายๆครั้งเราก็ไปอยู่ในสังคมที่เห็นแก่ตัวแล้วก็ทุกคนถูกสอนมาให้แข่งขันแต่การที่เราจะสอนให้เขาแบ่งปันเนี่ยมันต้องสอนที่บ้าน
ค่ะ
นะครับดังนั้นนี่ก็คือสิ่งที่เขาก้าวขึ้นมาเพื่อที่จะทำ แต่พอพอเขาตั้งใจที่จะทำปั๊บเพื่อนฝูงที่อยู่ใกล้ชิดก็แปลกประหลาดใจและในที่สุดก็บอกว่าเฮ้ยผมเอาด้วย
อืม อือฮึ
ก็จะมาร่วมกันที่จะมาสาบานเพื่อที่จะเป็นพ่อที่ดีให้ได้
บทสรุปของเรื่องนี้ที่อาจารย์ประทับใจที่สุดคืออะไรคะ
อืม มีฉากหนึ่งเป็นฉากที่ช่างไม้คนหนึ่งนะครับเขามาทำงานให้กับตำรวจคนนี้
ค่ะ
เสร็จแล้ว เขาเองเนี่ยเป็นคนจน นะครับแล้วแต่แค่มีงานทำเนี่ยเขาก็ดีใจละ นะครับเพื่อที่จะให้ไปจ่ายหนี้สินได้แล้วก็ดูแลลูกเมียแล้ววันนั้นในที่สุดเขาตัดสินใจที่จะไปร่วมสาบานตน
ค่ะ
นะครับแล้วเขาก็ไปซื้อเสื้อสูท
อืม
นะครับแล้วก็เขาใส่สูทอยู่หน้ากระจก
หล่อเลย
เลยหล่อเลยใช่แล้วเขาก็ดูด้วยความภาคภูมิใจแล้วก็บอกว่า
<laughs>
I feel like a rich man นะครับผมรู้สึกเหมือนกับเป็นคนรวยเลย
อื ม
ภรรยาของเขาก็มายืนเกาะบ่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็มองที่ตัวเขาแล้วก็บอกว่า you are a rich man คุณเป็นคนรวยอยู่แล้ว คุณมีลูกที่รักคุณ คุณมีภรรยาที่ภาคภูมิใจในตัวคุณและคุณเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์กับพระเจ้า
อือหือ
คุณเป็นคนรวยแล้วผมดูนี่แล้วโอ้รู้สึกซาบซึ้งใจเพราะว่า
ค่ะ ขนลุกเลย
นี่แหละชีวิตครับ ชีวิตที่ ร่ำรวยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นจำนวนเงินที่เรามีจำนวนหุ้นที่เราถือ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เรามีครอบครัวที่ดีแล้วเรามีจิตวิญญาณที่สัตย์ซื่อบริสุทธิ์ในที่สุดเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ ประสบความสำเร็จ ในตำแหน่งที่สำคัญที่สุดคือตำแหน่งของผู้นำครอบครัว
ครอบครัว
ของพ่อ แต่ว่าเป็นผู้นำไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกายแต่ผู้นำทางด้านความคิดและจิตวิญญาณด้วยเท่าที่เราจะทำได้
อือหือ
นั่นแหละเราก็จะเป็นคนที่มั่งมีแล้วในครอบครัวที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่เหลือมันจะตามมา
อือหือ
ครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะของหนังเรื่องนี้นะคะที่ดรสมจินบอกว่าเป็น หนังที่ชอบที่สุดในช่วงเวลานี้ เพราะว่าหลายช่วงเวลาก็มีหนังที่ชอบแตกต่างกันไป
ใช่ครับ
ใครอยากติดตามเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ไปซึมซับถึงความรู้สึกดีๆของความเป็นพ่อที่มีกับลูกๆนะคะ ก็ไปหาดูได้เหมือนกันนะคะ นี่เป็นเรื่องของหนังเรื่องโปรดค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังกันต่อนะคะ ว่าแล้วหนังสือเล่มโปรดนะคะที่อาจารย์มีส่วนร่วมในหนังสือเล่มนี้ด้วยนั้นจะเป็นหนังสืออะไร บทความที่อาจารย์ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวค่ะอาจารย์คะเรามาคุยกันต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมเรื่องของหนังสือบ้างนะคะเมื่อสักครู่เล่าไปแล้วว่า
ครับ อืม
หนังที่อาจารย์ชอบมากที่สุดในช่วงนี้คืออะไรแล้วหนังสือที่อาจารย์นำมาคุยให้เราฟังในวันนี้นะคะเป็นหนังสือที่อาจารย์นำแจกให้กับลูกค้าด้วย
อ่าครับ อืม ใช่ครับ
คือหนังสือชื่อ Good Luck
ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกเล่มนี้คะ
ครับผมจริงๆ Good Luck เนี่ยก็มี มีประวัติที่ที่สำคัญนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อประมาณแปดปีที่แล้วเนี่ยผม ได้ พยายามจะหาหนังสือเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับพระเจ้าแล้วก็ไปหยิบผิดเล่ม
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
นะ จะจะพูดว่าหยิบผิดเล่มก็ก็ก็ไม่เชิงแต่ว่ามันหาไม่มีที่ตลาดหลักทรัพย์
อ่าฮะ อื
นะครับที่ร้านหนังสือที่ตลาดหลักทรัพย์เองเนี่ยนะครับแล้วก็ได้หนังสือชื่อ
ม ค่ะด้านบน
Good Luck มาไม่มีเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าอยู่ในนี้แต่ว่าเป็นนิทานที่เขาเรียกว่าเป็นนิทานที่สอนให้เราพัฒนาตัวเอง
<laughs> ค่ะ
นะครับ ชื่อมันดีอะครับ
อืม
Good Luck ซึ่ง Good Luck นี่มันเป็นเป็นคำทักทายที่ผมคิดว่าใช้เยอะที่สุดในโลกเนาะ
ค่ะ
ว่า
โชคดีนะ
เวลาอ่าโชคดีนะเวลาที่เราจะจากเพื่อนจะ
เดินทาง
bye bye กับใครใช่ไหมฮะเราก็ส่งความปรารถนาดีไปกับเขาบอกว่าโชคดีนะ
อือหือ ค่ะ
ฝรั่งก็บอกว่า good luck นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นชื่อที่มีความหมายดีและปรากฏว่าคอนเทนต์ดีมาก
อ่าฮะ อืม
มันเป็นนิทานในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของอัศวินสองคน
อ่าฮะ
นะครับที่เขาจะแข่งขันกันไป แสวงหาต้นคลอเวอร์วิเศษ
อือฮึ
ซึ่งอยู่ในป่าไกลเลยอะแล้ว น้อยคนมากที่จะหาเจอจริงๆแล้วมันเป็นตำนานโบราณโบราณบอกว่าถ้าใครหาเจอนะจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งที่หวังก็จะได้
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็ในที่สุดในกระบวนการของการค้นหานั้นเนี่ยก็ พบว่าอ๋อในที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าต้นคลอเวอร์วิเศษเนี่ยมันมีเมล็ดพันธุ์ซึ่งหล่นมาเหมือนสายฝนเลย
อ๋อมีอยู่มากมายทั่วไป
มีอยู่มากมายแต่ว่ามันก็มีฤดูกาลของมันที่มันจะหล่นลงมา
อ๋อ
เพียงแต่ว่าคนที่มีความพร้อมเท่านั้นที่เตรียมแปลงดินไว้อย่างดี
อืม
ดินที่ร่วนซุยดินที่มีน้ำไหลมาอย่างเพียงพอพื้นที่ที่มีแดดเข้ามาอย่างเหมาะสมจึงจะเป็นแหล่งที่เมล็ดพันธุ์ต้นคลอเวอร์วิเศษจะเติบโตได้
อืมฮึ
งั้นในชีวิตของเราก็เหมือนกันว่าการที่เราอยากจะปรารถนาโชคนั้นจริงๆแล้วโชคหรือโอกาสมันเกิดมาได้กับทุกที่เพียงแต่คนที่สร้างตัวเองให้พร้อมที่จะคว้ามันมาเท่านั้นเองเช่นถ้าหากว่าเราอยากจะเป็นนักลงทุนที่ดีเราก็อาจจะต้องฝึกฝนในเรื่องของเทคนิคในการวิเคราะห์
ค่ะ อืม
นะครับเรียนรู้ในเรื่องของการจัดทัพจัดพอร์ตอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็เลยคิดว่านั่นเป็นภาพใหญ่ๆนะครับของนิทานนี้ที่เป็นประโยชน์มากในที่สุดเราก็เลยทำหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาแจกให้กับลูกค้าด้วยโดยที่ผมได้เขียนบทความพิเศษบทหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อ Good Wealth เอาไว้ในสองหน้าสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้
ซึ่งเป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้นะคะ
<laughs> จะพูดอย่างนั้นก็คงคงได้นะ
<laughs> Good Wealth ก็คือความมั่งคั่งที่ดี
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วอาจารย์รวบรวมหรือว่านำเสนอเกี่ยวกับอะไร
อืม
ในแค่สองหน้าสุดท้ายหลายคนบอกโอ้สองหน้าเองเหรอเรื่องของ
อืม
wealth น่าจะมีพื้นที่มากกว่านั้นหรือเปล่า
ใช่ ใช่ก็สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากอ่านตำรับตำรามาเยอะแยะผมก็คิดว่าใหญ่ๆแล้วเนี่ยการที่เราจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินก็มีอยู่สามเรื่องนั่นแหละครับ
ค่ะ อ่าฮะ
นะครับแล้วผมใช้คำว่า สาม ดี
อ่า
นะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ทรีดี
ทรีดีก็คือ
<laughs> ตามกระแสนะคะ
Desire หมายถึง การ มีความปรารถนาที่จะมั่งคั่งแต่ความมีความปรารถนาที่จะมั่งคั่งนี้เนี่ยต้องเป็นความปรารถนาที่ดี
อือฮึ
หมายความว่าไม่ใช่ปรารถนาเพียงเพื่อที่จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยอยู่ดีมีสุขแต่ว่าเราหวังใจว่าถ้าเรามีความมั่งคั่งแล้วเราก็จะนำพาครอบครัวของเราให้เขาอยู่ดีกินดีมีโอกาสของการเรียนรู้มีโอกาสของการเติบโต
อืม
พร้อมกันนั้นถ้าเรามีความมั่งคั่งเราก็สามารถจะแบ่งปันให้กับสังคมได้อย่างจุใจด้วยนั่นเป็น ดีที่หนึ่ง Desire นะครับ
ค่ะ
ดีที่สองเนี่ยคือ Discipline Discipline หรือวินัยนั้นผมหมายถึงวินัยทางการเงิน
อือฮึ
ซึ่งมีอยู่สามประการด้วยกัน
คืออะไรคะ
ก็คือภาคเพียรในการทำงานพอเพียงในการจับจ่ายและเพลิดเพลินในการลงทุน
อ
ถ้าหากืว่าเราทำหน้าที่สามหน้าที่นี้ได้อย่างดีแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถหาเงินมามากจากความภาคเพียร
ม ค่ะ
อดออมได้จากความพอเพียง
อือฮึ
และทำให้มันเติบโตได้จากการเพลิดเพลินลงทุนและ
ลงทุน
ดีสุดท้ายครับคือ distribution
อืม
เมื่อเราประสบความสำเร็จมีความมั่งคั่งแล้วในที่สุดเราต้องแบ่งปันให้กับสังคมเหมือนกับมหาเศรษฐีดังๆของโลกไม่ว่าจะจอห์นดีร็อกกี้เฟลเลอร์บิลเกตส์หรือว่าวอร์เรนบัฟเฟตต์ทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วในที่สุดเราก็จะเรียนรู้ว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการรับถ้าหากว่าเรามี
ค่ะ
สาม ดี นี้นี่นะครับผมคิดว่าอาอาจจะสรุปย่อๆว่าตั้งใจดี
อือฮึ
มีวินัยให้คืนสังคมเราจะมีความมั่งคั่งที่ดีครับ
อืม สาม ดี นะคะสั้นๆแต่ว่าถือว่าตอบโจทย์นะคะในเรื่องราวของการที่เราจะสร้าง
ครับ
Good Wealth ให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วก็อยู่บทสรุปสุดท้ายของหนังสือ
ครับ
Good Luck เล่มนี้ด้วยนะคะอาจารย์สมจินก็ใจดีด้วยมอบให้กับแฟนรายการห้าเล่มนะคะใครแนะนำติชมมานะคะแล้วก็ร่วมพูดคุยกับเราใน
อืม
Facebook นะคะ Smart Money ขีดล่าง Money Channel ก็สามารถร่วมสนุกลุ้นรับหนังสือ Good Luck ไปได้ด้วย
ครับ นอกจากนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครอยากจะได้ บทความรายละเอียดของ
บทความ
Good
Good Wealth
Wealth เนี่ยนะครับสามารถเข้าไปที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม บี เอ เอ็ม ดอท คอม นะครับ
ค่ะ
นั้นสามารถที่จะเข้าไปดูบทความ Good Wealth นี้ได้ครับ
อ่าดาวน์โหลดได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะที่เล่าให้ฟังทั้งในเรื่องของหนังเรื่องโปรดแล้วก็หนังสือเล่มโปรดด้วยนะคะได้หลายมุมมองแล้วก็หลายไอเดียไปต่อยอดนะคะแต่ว่าถ้าใครอยากรู้ลึกก็ต้องไปหาอ่านแล้วก็หาดูเพิ่มเติมด้วยเหมือนกันขอบคุณค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
พอมีโอกาสพูดคุยนะคะกับผู้ใหญ่หลายท่านในแวดวงการเงินแล้วก็แวดวงเศรษฐกิจนะคะคนส่วนใหญ่นะคะที่ถือว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงนะต่างชื่นชอบการอ่านหนังสือแล้วก็การดูหนังเป็นพิเศษนะคะอาจารย์สมจินเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเฟิร์นก็เชื่อเหลือเกินว่าการเพิ่มความรู้นะคะไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้อีกหนึ่งขั้นจากการเรียนลัดนั่นเองค่ะค่ะวันนี้เฟิร์นลาไปแล้วพร้อมกับรายการ Smart Money พูดคุยกันได้นะคะที่ Facebook เช่นเคยสวัสดีค่ะ